โอ้ยมาเด้อมางัดเห็ดขอนสนน้ำยายแม่บานพี่น้องจ้า บ่เว้ามากบ่ลี่ล่าแล้วบาทที่นี่ เก็บจ้างเดียวเลยบาทที่นี่ ป๊าดอันซ่อนบ่พี่น้อง อีโตพี่ทังกะละมังแตก อืม โอ้ยมันก่อดีพี่น้องจ้ากินเบิดหมู่บ้าน แกกจักหน่อยก็มันงามเนาะ ป๊าด เก็บบัดที่นี่เก็บพี่น้องเก็บ เฝ้าเก็บเฝ้าแล้วคือฝนสิตกนี่พุ่นเนาะ ยายแม่สิพางัดบาดที่นี่พี่น้องงัดทางงัดงัดทางงัด อืม เดี๋ยวได้พี่น้องให้มันได้ที่กัน เห็นไหมพี่พี่น้อง ป๊าดพุ่นเนาะ พี่น้องจ้า โอ้ อุ้ยพี่น้อง อุ้ยมันเหงาใหญ่อีหลีอีหลอพี่น้องจ้า งัดจะบ่จะขึ้น โอ้ยตายตาย ตายตายตายยังได้สิงัดขึ้นมันเหงาใหญ่ คักใหญ่แน่พี่น้อง อุ๊บพูดอ่ะ ป๊าด อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องพูดนะ สวยงามเลยเฮ็ดนะ งัด พูดนะ อุ๊บ อืม โอ้ยมันค่าเคี่ยใหม่ มุนเบิดแล้วพี่น้องมันเด็ดเอาคนนอนจากบ้านแล้วล่ะ อืม คุณน่ะงามคักงามแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวหามีดมาตัดก่อนบัดนี้ เอาเดี๋ยวเอามีดมานำบ่เนาะบัดที่นี่เนาะ เสียงก็จะทำความสะอาดป่าพี่น้องจ้า เสียงทำความสะอาดป่า มันบานแล้วเราต้องเอาแต่ดอกเพิ่นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ หลายคักหลายแน่พุ่นนะ อืม สิพาไปงัดพุ่นบัดนี้พี่น้อง โทรไปถามเด็กน้อยพวกคนลาวเอาบ่เฮ็ดสิเก็บไปให้ว่าซั่นเอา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 ยายเอาว่าซั่น แต่เพิ่นจากบานแน่แล้วอันบ่บานก็มีหั่นดอก อืม แล้วถ้าไปงัดต่อพี่น้องบัดนี้กองบัดนี้ก็ยังเก็บเที่ยเดียวบัดนี้ อืม อืมคุณน่ะ อันซ่อนเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย เป็นละมีดข่อยเอา เพิ่นเสียไปหั่นเดี๋ยวไปเอาอันอ่อนๆก่อนมาที่นี้ พูดอ่ะ พุ่นอันนึงอันอันนั้นปล่อยซะ บ่เก็บดอกอันนั้นมันหลายแล้วดอกพี่น้องแต่นี่ก็กินบ่ไหวแล้วล่ะ แต่นี่ก็บ่ไหวแล้วเด็กน้อยสองคนนั้นแบ่งกันพุ่นนะมึงสิเออพามาเอาทางอ่อนๆพี่ นี่เอาอ่อนๆนี่ก้อนนี่เงาอ่อนๆนี่ก้อนนี่ อืม นี่อ่อนคักอีหลีนี่ พันธุ์สีน้ำตาลนี่ พูดอ่ะโอ้ย อืมจังมาเก็บเอา อืม อืม แล้วก็สิพาไปงัดเอาพุ่นพี่น้อง แล้วก็สิไปนั่งตัดมานั่งตัดเอาเที่ยวเดียวบัดนี้ อุ้ยน้ำกับหลาย อืม ปาดเงานี่แม่อีแม่ข่อย พุ่นน่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน มันเทิงนี่ อืม พุ่นน่ะ อุ้ย อืม พุ่นเงานั้นบ่เอาปล่อยไว้ ไปหาเอาบกอ่อนๆกันพี่น้องแต่นี่ก็แห้งแล้วนี่มันบาน เพราะว่าเฮา พุ่นเงานึงบานแล้วปล่อยมันไว้ซะ แย่งสู่เบิงอีกรอบนึง อืม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นทำบานแล้วพี่น้องจ้ะแม่นเบิดนี่ มีแต่เห็ดคอนสน อืม ยังคักนะ แข็งเป๊ะเลยนี่ <laughs> แข็งเป๊ะ หาอ่อนๆพุ่นนะ เป็นดงเลยบงนี้พี่น้อง <laughs> อืม ดงเห็ดขอนสน มานมานมาน พุ่นน่ะ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดขอนสมนะยายมีพุ่นน่ะ ยังอ่อนคักอันทันนี้ แล้วก็จังสิมาหาตัดเอา อ่อนเลยพุ่นน่ะ น้ำ ปาด อ่อนซ้อนอีพ่ออีแม่ข่อย พุ่น อันอ่อนอันแก่ อืม อืม อันนั้นปล่อยเพิ่นซะเพิ่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะปล่อยเพิ่นไว้อันนี้หลายคักหลายเนี่ย อืม ตัดขาบัดนี้ ตัดขาอ่อนๆอยู่ เห็นบ่พี่น้อง งามเนาะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน แต่อวบอวบ <laughs> ขาอวบ นี่แต่ละขา เอาบ่เบิดนี่นะพี่น้องเอาแต่ซุ่มอัน นี่เพิ่นนี่นะ ผมซ่อนให้เนาะ อืม ก็ขาอวบ หลายคัก แล้วพอเป็นดุงคักเป็นดุงแน่เนาะพี่น้องจ้ะโอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อืม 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 ตะขาอวบๆเจ็บเสียถุง อ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง เด้อมาเอาเห็ดไปแกงผู้ใดก็ได้อยู่ใกล้ อืม พุ่นแม่นเบิดมันสิเอาก็กินได้คือกันพี่น้องบ่เอาเอาแต่ดอกตุ่มๆเพิ่น มันหลายแหม หลายสิเอาไปให้หยังอันมันบานแล้วมันมุน ซั่วสิฮอดบ้าน อืม อืมพุ่นหลายโพด ไปเอากองนั่นมานี่ อืม อืม อันบ่ได้ตัดเอาถุงมาตัดใส่ตัดใส่โลดเนาะเฮ็ดอัน จังไดบุญละยายแม่ก็เลยพี่น้องจ้า เฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดงานบ่แล้วจมให้เจ้าของก่อน อืม มาสิเอาถุงมาตัดตัดใส่ อืม บ่คิดพอมาแต่ตื่นเต้นดีใจเพราะว่าช่วงนี้มันก็สิเบิด ใกล้สิเบิดลอยล้อไปแล้วนะพี่น้องเฮ็ดอันนี้นะ ใกล้สิเบิดใกล้สิลอยล้อไปแล้ว อืม อืมพูดน่ะ พูดน่ะพูดน่ะจะขาอวบๆ มันออกมันก็เริ่มสิเบิดแล้วเด้คงสิห่วยไปละเฮ็ดนี่พี่น้องอื้อ ดอกบานเขาสิเอาใส่ใส่บูหันดอกบานอันดอกตุ่มเขาสิแยกถุง พี่น้องจ้ะ นี่ดอกตุ่มนี่ นะ ดอกตุ่มได้ถุงนึงคุณ นะ อันนี้ดอกตุ่มเพิ่นเอาดอกบานแยกตั้งหากจ้ะ ดอกบานทุ่มตัดมาไว้ ก็สิใส่เป็นเป้บัดนี้ ก็ย่านเพิ่นมุนอยู่พี่น้องก็สิทนุถนอมเอาพุ่นนะ ตั้งหลายนึง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งซอง Melly Happy จ้ะพี่น้องเขาก็จะเอา เอาดอกบานใส่ถุงอันนี้ก่อนพุ่นนะ ห้องของงัดเพิ่นขึ้นมาเขาต้องเก็บเอาเบิดได้พี่น้องตอนซ่อนพุ่น มันกินได้อยู่เพราะว่ามันยังพอได้ดำมันบ่ข้างในเพิ่นยังขาวๆอยู่หั่นจ้ะนั่น คันมันดำยังบ่เป็นตากินพี่น้องจ้ะ นี่มันยังบ่ดำนะ ขอยสิค่อยเก็บเอาใส่ถุงใส่เป้ข่อยบัดนี้ อันนี้ก็แล้วแล้วหุ่นจูนหวนอยู่ <laughs> ป๊าดพุ่นน่ะพุ่นน่ะยังหลายอยู่พี่น้อง โอ้ยหลายโพด โอ้โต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  เป็นดงเลยพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งโซ Melly Happy พี่น้อง เก็บตัวนี้ก่อนจ้าบัดนี้ <laughs> เป็นดงเลยพี่น้อง ดงเห็ดขอนสนจ้ะพุ่นนะ โอ้ยเป็นดงเลยจ้ะพุ่นนะพี่น้องจ้าพุ่นนะ ทายสุเบิ่งก่อนพี่น้อง ดงเห็ดขอนสน นะ ซ่อนบ่พี่น้องงามๆเนาะ อืม แย่งสุเบิงก่อนพี่น้องจ้ะเป็นดงเลยจ้ะนี่ อืม ปาดปัดปัดมาปาดน้ำ น้ำยายแม่เด้อพี่น้องจ้าพุ่นนะ ปาดพุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง <laughs> ปาดอ่อนซ่อนบ่พี่น้องเป็นดงเลยพี่นะ